เมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา ดร.จุฬา สุขมานพ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ สกพอ.เป็นประธานมอบรางวัล โครงการประกวดวาดภาพแต่งแต้มฝันระบายสี EEC ความหวังอันสดใสครั้งที่ 3 ภายใต้หัวข้อ EEC Cartoon Character Design Contest มืออาชีพไว้ใจได้หัวก้าวหน้า ให้แก่เยาวชนที่ศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับอาชีวศึกษา และระดับอุดมศึกษา จากสถาบันการศึกษาทั่วประเทศ ที่ได้ร่วมแสดงความคิดสร้างสรรค์ ผ่านการออกแบบการ์ตูนคาแรคเตอร์ เพื่อส่งเสริมศักยภาพคนรุ่นใหม่ ได้ร่วมเป็นเครือข่ายประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ความเข้าใจ พร้อมร่วมเติบโตไปด้วยกันกับการพัฒนาพื้นที่ EEC อย่างต่อเนื่อง โดยมีผู้บริหารระดับสูง สกพอ.คณะกรรมการที่ร่วมตัดสินโครงการ คุณครูผู้ปกครอง และเยาวชนที่ได้รับรางวัล เข้าร่วม ณ บริเวณโถงกลางสำนักงาน สกพอ.
กิจกรรมการประกวดในครั้งนี้ค่ะที่ทางสกพอค่ะจัดขึ้นมาเป็นครั้งที่3แล้วค่ะ
คือเราพยายามอยากให้ ทางเยาวชนมีส่วนร่วมฮะแต่วิธีการที่จะให้มีส่วนร่วมเนี่ย เราก็พยายามจะคิดธีมให้นะครับเพื่อให้น้องๆเขาได้รู้จัก EEC และรู้จักสำนักงาน EECO นะครับหลักการที่ผ่านมาก็มีการทำในลักษณะที่จะให้ตั้งแต่เริ่มจากสะท้อนในจังหวัดของตัวเองแต่ปีนี้เราจะเป็นพิเศษหน่อยเนื่องจากว่าเราเริ่มให้บริการคนทางอิเล็กทรอนิกส์ในระบบตัว ECOSS เราอะฮะงั้นในปัจจุบันเนี่ยเราเตรียมแชทบอทที่จะให้ใช้บริการ ผู้ใช้บริการเนี่ยสามารถจะได้รายละเอียดก็เลย คิดว่าอย่างนั้นเอาดีไซน์ให้เปิดโอกาสให้เด็กๆเขามาช่วยดีไซน์ตัวโลโก้ของแชทบอทนะครับแล้วจริงๆเราก็คิดว่าจะไปใช้อย่างอื่นด้วยนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยเราก็พยายามเนื่องจากว่าเราต้องการกำหนด character ของคนในสำนักงานนะครับที่เกี่ยวข้องเรื่องการเป็นมืออาชีพไว้ใจได้แล้วก็หัวก้าวหน้าเราก็เลยกำหนดให้น้องๆเขาสร้างตัวดีไซน์ character ของการ์ตูนมาเพื่อให้ตัวสะท้อนของ3คำนี้นะครับ
ผลงานที่น้องๆนำมาประกวดเนี่ยค่ะจะนำไปต่อยอดยังไงในอนาคตบ้าง
ก็ เราก็คิดว่าจะเอาไปใช้ในตัวแชทบอทนะครับแล้วก็อะไรที่เป็นสื่อที่ในลักษณะที่ไม่เป็นทางการหน่อยเนี่ยเราก็จะอาจจะเอาไปใช้นะครับในลักษณะที่เป็นเหมือนกับอาจจะเข้าไปเป็นมาสคอตหรืออะไรต่างๆเอาไปอีกอันหนึ่งเพราะว่าน้องๆทำได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็คิดว่าจะเป็นอะไรที่เป็น character ที่เราจะไปใช้กับทางกลุ่มเยาวชนเราก็จะเอาตัวที่เราได้วันนี้เอาไปใช้ นะครับเพื่อให้เหมาะกับตามสภาพของงานที่ EEC ที่เกี่ยวข้องกับคนหลายหลายกลุ่มเป้าหมายครับ
ค่ะ นอกจากโครงการนี้แล้วค่ะ เราทางสกพอค่ะมีโครงการที่ ทำเพื่อแบบสนับสนุนเยาวชนหรือว่าชุมชนอะไรยังไงแบบ บ้างไหมคะ
คือเนื่องจากว่างานของ EEC จะค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วเราก็จะมีกลุ่มเป้าหมายที่พยายามจะเริ่มมาตั้งแต่เด็กเยาวชนนะฮะแล้วก็คนในพื้นที่ชุมชน เพราะเนื่องจากมิติเนี่ยคนอาจจะได้ยินมิติของ EEC เกี่ยวข้องกับงานโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ หรืองานดึงนักลงทุนต่างประเทศนะครับ แต่จริงๆแล้วงานของเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับพื้นที่ชุมชนด้วยเยาวชนด้วยสังคมด้วยนะครับงั้นในตรงนี้เนี่ยเราก็ อยากให้น้องเขารู้จัก EEC นะครับแล้วอยากให้รู้ว่า EEC เนี่ยเราทำไว้เพื่อคนรุ่นเขาอะนะครับงั้นอย่างน้องรู้จักเราเลยอีกหน่อยเขาก็ต้องมาเป็นส่วนร่วมของเราทางใดทางหนึ่งนะครับในการเลือกเรียนหนังสือบางทีก็อาจจะรู้ว่าการลงทุนที่จะเข้ามาในพื้นที่จังหวัด3จังหวัดของ EEC จะมีอะไรบ้างเขาก็เรียกเรียนได้ถูกนะครับแล้วในอนาคตเขาก็จะสามารถทำงานใกล้บ้านได้
ประกวดในครั้งนี้ค่ะมีชื่อว่าอะไรแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจจากอะไร
ค่ะ ก็ผลงานประกวดการประกวดชิ้นนี้นะคะ น้องชื่อว่าสปาคอนนะคะ ก็จะเป็นหุ่นยนต์เกี่ยวกับโลกอนาคตค่ะ ที่แบบว่าหนูอยากดีไซน์ให้น้องมีความแบบว่าคล่องแคล่ว แล้วก็แบบว่ามีความเท่ด้วย แล้วก็มีความเป็นมิตร แล้วก็แบบว่าอยากให้ทุกคนอะเข้าถึงน้องได้ง่าย แล้วก็หนูออกมาให้แบบว่าน้องสะท้อนภาพลักษณ์ขององค์กรได้อะค่ะ และโดยสำคัญก็คืออยากให้น้องใช้งานได้ง่าย แล้วก็เป็นที่จดจำอะค่ะ แบบมองแวบแรกก็รู้เลยอะไรอย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจมาประกวดในครั้งนี้ค่ะกับการ
จริงๆแล้วหนูรู้ข่าวงานจากประชาสัมพันธ์ของอาจารย์ที่คณะค่ะเขาก็แบบว่าแนะนำให้ทำแล้วหนูก็แบบว่าใกล้ที่จะสมัครงานแล้วด้วยก็เลยอาจจะต้องเก็บ port อะไรไปด้วยแล้วก็เลย ประมาณนี้ค่ะก็เลยเข้ามาร่วม <laughs> ค่ะ
การออกแบบครั้งเนี้ยค่ะน้องต้องมาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ EEC เยอะมากไหมคะ
ก็จริงๆก็ติดศึกษาไปด้วยจำนวนหนึ่งอะค่ะเพราะว่าสำหรับหนูมองว่า EEC เป็นแบบว่าเศรษฐกิจยุคใหม่อะค่ะที่มันไม่ได้มีแค่การลงทุนนะคะมันก็จะมีเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนแล้วก็แบบว่าสิ่งแวดล้อมไปด้วยก็เลยแบบหนูเอาแบบ concept หลักๆ3อย่างเนี้ยค่ะมาสร้างน้องสปาคอนขึ้นมาค่ะ
และหลังจากที่น้องแบบได้ศึกษาข้อมูลของ EEC ไปแล้วแล้วก็ได้มาออกแบบ character อะไรอย่างนี้แล้วค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
หนูรู้สึกว่าตอนแรกก็จะมีแรงบันดาลใจขึ้นมาเลยค่ะเพราะว่าหนูอ่ะกำลังแบบอยู่ปี3แล้วก็แบบว่าใกล้จะหางานอะไรเงี้ยพอได้แบบเข้าร่วมกับองค์กรมีเป็นส่วนร่วมอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกมีแรงบันดาลใจขึ้นมาแล้วก็แบบอยากเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนี้มากค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ